สวัสดีครับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับวิวสวยๆภูเขาล้อมรอบ ในพื้นที่โคกหนองนาโมเดล หมู่2ตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ พื้นที่1ไร่ดำเนินการขุดนะครับโดยอาจารย์บุญล้อมเต้าแก้วนะครับ ทีมงานเขา อาจารย์ได้มาดูแล้วครับแล้วก็สำรวจพื้นที่วันนี้ก็ได้ดำเนินการขุด จะเห็นภูเขาล้อมรอบนะครับเห็นไกลๆนั้นก็คือวัดพระพุทธฉายนะครับ ทิวทัศน์ที่สวยงามวันนี้ เป็นพื้นที่โล่งๆเป็นพื้นที่นาไม่มีต้นไม้ใหญ่แม้แต่ต้นเดียว นะครับขุดออกมาดินเป็นผงๆมีแต่คนบอกว่าจะปลูกอะไรขึ้นนะครับก็จะเป็นการท้าทายแบบ อย่างมากนะครับที่เราจะ มีความมานะมีความเพียร ในการที่จะทำให้ดินปลูกพืชขึ้นนะครับ เรามาดูกันครับอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรพื้นที่แบบนี้ ไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว จะทำโคกหนองนาได้อย่างไรครับ สวัสดีครับ แข็งมากๆพุด นะครับยอมรับว่าดินนี่แข็งจริงๆ แข็งอย่างนี้แหละครับ แข็งจริงๆ สวัสดีครับยามเช้าอากาศดีๆ วันนี้ฝนฟ้าครึ้มๆเนาะท้องฟ้าครึ้ม ฝนตกเมื่อวานซืนนี้ รู้สึกอากาศดีขึ้นเลยอากาศเย็นแล้วก็ ทำให้เราขุดพื้นที่ได้ง่ายขึ้น นะ มาวันนี้นะครับขุดพื้นที่ ได้ทั้งหมด60หลุม6วันที่ผ่านมาวันละ10หลุม10หลุมตามเป้าหมาย นะครับ จะเห็นได้ว่า ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ รอบๆดูรอบๆนี้ขุดหมดแล้วนะครับรอบๆ1รอบแล้วก็ยังเหลือโซนไหน นะครับ กว่าจะขุดได้ขนาดนี้แต่ละหลุมนี่ก็ใช้แรงพอสมควรเราสะสมเวลานะครับวันละ 2-3 ชั่วโมง6วัน ได้60หลุมก็ยังดีนะครับ หลังจากที่ขุดแล้วดูบรรยากาศนะครับสวยงามดูภูเขาดูทิวทัศน์ดู แพะดูไก่ดูวัวดูควายโอ้มีความสุขอีกแบบหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ